เจ็ดถึงแปดแล้วกัน ผมเองก็ผมว่ายอมรับว่าบางวันผมว่านอนไม่พอเท่าที่ควร
ผมเฉลี่ยห้านะต่อวันอะ
ถือว่ายังน้อย
เพราะผมไปรับไปส่งลูกแล้วก็รอลูกหลับกว่าจะกลับบ้านกว่าจะนอน
อืม
เราก็พยายามเสริมอื่นๆ เพราะเรามองว่ามันเป็น cycle เนอะนอนออกกำลังทาน
อืม
แล้วก็โอเค จะมานอนน้อยแล้วจะออกกำลังกายเยอะขึ้นมันอาจจะยาก แต่เราก็รู้สึกว่านอนน้อย ทานอาหารดีขึ้น เพื่อให้ออกกำลังกายในเวลาที่สั้นลง
อืม
เอาเวลาไปพักมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายาม juggle แล้วก็เล่นกับมันอะอย่างการนอนน้อยเนี่ยทำให้ผิวเหี่ยวเร็วจริงไหม
จริง
เพราะว่า
ที่ผมบอกเมื่อกี้ growth hormone ใช่ไหมเป็นฮอร์โมนที่มหัศจรรย์มากช่วยในการซ่อมแซม อันนี้ก่อนแล้วถ้าเกิดเราขาดตัวเนี้ยร่างกายก็ก็ไม่สามารถ recover ได้ ไม่สามารถ repair ได้รวมไปถึงทั้งผิวหนังด้วย
อืม
อันที่สองคือถ้าเราขาดการนอนเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรามันเครียดของมัน มันก็จะหลั่งฮอร์โมนที่เราเป็นคอร์ติซอลมาช่วยต่อต้านความเครียดเป็นฮอร์โมนที่มันทำให้มันหลายอย่างมันแตกสลาย